เงินเข้ามาเขาไม่เล่นแค่สัญญาเดียวครับเขาวางเข้ามา 700,000 เขาเทรดที10สัญญาเงี้ยมันก็จะค่อนข้างที่จะหนักเกินไปเวลาราคามันเปลี่ยนไปใช่ไหมครับเพราะว่าเราเห็นในช่วงเนี้ย ราคา SET 50เนี่ยมันขยับทีเนี่ยวันหนึ่งก็20ถึง30 40 จุดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราก็ควรจะเลเวลเลทเนี่ยนะครับถ้าเรากำไรมากขึ้นเนี่ยเราก็ควรจะค่อยๆขยับขึ้นมาอย่างสมมุติว่าเรากำไรมันเป็น 300,000 เนี่ยนะครับเราจะสามารถที่จะรักษาการเลเวลเลทเงินของเราเนี่ยอยู่ที่6เท่าเนี่ยนะครับ รับการ call margin เนี่ยเราขาดทุนได้ถึง 96.8 จุดถึงจะโดน call เงี้ยกว่าเงินจะหมดเหลือศูนย์เนี่ย SET 50ต้องลงไปถึง150 จุดเนี่ย นะครับเราสามารถที่จะ manage ตรงนี้ได้ เรากำไรไปถึง ในถึงระดับนั้นน่ะเราค่อยปรับสถานะขึ้นมา อย่างสมมติว่าผมเริ่มต้นที่เงินที่ 150,000 บาทครับผมเล่นเก่งมากเลยผม สุดท้ายเนี่ยผมสามารถที่จะทำกำไรได้จนเงินขยับขึ้นมาที่ 600,000 บาทเงี้ยนะครับ จำนวนสัญญาที่ค่อยมาเริ่มเปิดเนี่ยก็คือ4สัญญาถูกไหมครับผมจะสามารถรักษาการ leverage เนี่ยได้ที่6เท่า ขาดทุน 96.8 จุดถึงจะโดน call SET 50ผิดทางถึง150จุดเนี่ยผมถึงจะหมดตัว ถูกไหมครับถ้าจะพูดกันตรงๆฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าจู่ๆเนี่ยคุณ เริ่มที่ 150,000 เกิดมีเงินเพิ่มขึ้นมาหมายถึงว่าฝากเงินเพิ่มขึ้นมาอยากจะ เข้าไปบู๊มากเลยนะครับฝากขึ้นมาเนี่ยคุณก็ต้อง รักษาการ leverage ไว้ที่ระดับนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณมีเงินถึง 750,000 เนี่ยณตอนนี้คุณสามารถเทรดได้ถึง10สัญญาเลย ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะ leverage ไม่ได้ให้มากนักนะครับก็ควรจะไม่เกินแถวๆนี้นะครับนี่ที่ผมแนะนำ
เอ๊ะอันนี้นี่คือว่าถ้าเกิดเรามี150,000เราจะเปิดหนึ่ง tag แล้วเมื่อเราทำได้เป็น300,000จะเปิดสอง tag
ใช่ครับ
แสดงว่าทุกๆ150,000เราจะเปิดทุกๆหนึ่ง tag
ครับใช่ครับ
อ๋อโอเค
แต่ถ้าถึง 300,000 เราเกิดขาดทุนในรอบนั้นแล้วเงินวางที่เราวางไว้เนี่ยลดต่ำกว่า 300,000 เนี่ยเราก็ต้องหักสถานะกลับลงมาใช่ครับอันนี้คือเป็นการเล่นแบบมีระบบนะครับเพราะว่านอกจากดูเทคนิคเนี่ยเราต้องมีการบริหารเงินวางหลักประกันด้วยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากไว้ ครับก่อนที่จะจบวันนี้
แล้วช่วงระหว่าง150,000ไป300,000มันมีช่วงหนึ่งที่ได้อยู่250,000เงินอีก100,000เอาไปทำอะไรดีครับ
ก็ควรจะวางไว้รองรับค่าความผันผวน
อ๋อ
เพราะว่าไม่งั้นเราไม่มีจุดกำหนดนะครับว่าเมื่อไหร่ดีที่ควรจะเพิ่มถูกไหมครับบางทีก็จะเป็นการใช้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเพิ่มขึ้นมาแล้วแล้วเวลามันถูกทางมันก็โคตรมั่นใจเลยว่ามันจะต้องเพิ่มแล้วพอเราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมันก็อาจจะ นั่นได้เหมือนกันก็ควรจะมีจุดระบบนะจริงๆแล้วควรจะเกิน 300,000 มาหน่อยนึงด้วยนะเพื่อที่จะเวลามันขาดทุนเนี่ยเรา มันก็จะได้ไม่ต่ำกว่า 300,000 อะไรเงี้ยนะครับอาจจะเลย 300,000 นี่ผมวางแบบเผื่อแล้วนะครับ จริงๆขึ้นอยู่กับตัวของนโยบายในแต่ละคนนะครับถ้ามั่นใจในทิศทางหรือว่าวิเคราะห์มาดีแล้วก็สามารถทำได้นะครับก็เดี๋ยวถ้ามีคำถามอะไรเดี๋ยวมาคุยกันในช่วง จบสัมมนาแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่มาร่วมสัมมนาในวันนี้
โทษที
จบไม่ทัน
โทษทีว่าพี่พูดเลยเวลา
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ อยากจะให้ดูประมาณ 1,350 ก่อน มันมีโอกาสที่จะลงไป test อีกรอบหนึง ถ้ามันลิงก์ตัว SET Index ครับถือว่าเป็น key สำคัญเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยไอตัวรูปแบบการปรับตัวมันก็จะกลายเป็นแบบ ลงเด้งแล้วก็ breakdown คือทำในรูปแบบของ จุดต่ำสุดใหม่อะครับ